สวัสดีค่ะ วันนี้มินจะมาทำคลิปนะคะ วิธีการถักกระเป๋าลายตาข่ายใบนี้นะคะ ทุกคนไปดูวิธีการถักได้เลยค่ะ แต่ใบที่มินจะถักในคลิปนะคะ มินจะให้กระเป๋าสั้นลงมาหน่อยนะคะ จะถักไม่ถึง4แถวจะลดไป4แถวนะคะ เพราะว่าใบนี้นะคะจะมีทรงที่มีความยาวนะคะ ส่วนใบในคลิปมินจะทำทรงที่สั้นกว่าใบนี้นะ ไปดูวิธีการถักได้เลยค่ะ จะเริ่มถักตั้งแต่ก้นกระเป๋าตรงนี้นะคะ จะเป็นลาย F ทั้งหมดเลยนะคะ กระเป๋าใบนี้นะคะ มินจะใช้คัตตอนสีพายนะคะ ทุกคน ทุกคนจะใช้สีเหลือบเหมือนมินก็ได้ หรือว่าจะใช้สีล้วนก็ได้นะคะ เพราะว่ามินอยากให้กระเป๋าดูมีความเส้นเล็กไม่ได้ใหญ่มากเหมือนเชือกฟอกนิ่มนะคะ แล้วก็มีความนิ่มนะไม่แข็งมากค่ะ วิธีการนะคะ เริ่มถักก้นกระเป๋านะคะ มินจะดึงไหมจากตรงกลางนะคะ หาปลายไหมมานะคะ ถักลาย F ในวงกลมค่ะ ถักไปทั้งหมดนะคะ 15F ในวงกลมนะคะ แบบนี้ค่ะ ทำวงกลมแบบนี้นะคะ โซ่2ค่ะ แล้วมินก็ถัก F ค่ะ อันนี้นะคะจะนับเป็น 1F นะคะ 1 หลักมินจะนับตรงนี้นะคะ ถักลงไปอีก10ทั้งหมด 14F ค่ะ เท่ากับในนี้จะมีหลักทั้งหมด 15 หลักนะคะ ถักลาย F แบบนี้เลยค่ะ ทุกคนถักให้ครบ 15 หลักเรากลับมาเจอกันนะคะ หลังจากถัก F ครบ 15 หลักในวงกลมแล้วก็ลูดให้น้องติดหากันแบบนี้เลยค่ะ ชิดเข้าหากันนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ปิดจบแถวนะคะ ในหลักนี้นะคะ เลื่อนห่วงค่ะ แล้วก็ถักทับชิ้น ถักทับปลายไหมไปด้วยเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เลื่อนห่วงมาแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ขึ้นโซ่2ค่ะ โซ่2 มินจะขึ้นโซ่2ทุกครั้งแต่ไม่นับเป็นหลักนะคะ แล้วก็ถัก V ในทุกๆหลักเลยค่ะ V คือการถัก F ลงไปหลักต่อหลัก หลักละ2หลัก หลักหนึ่งมี2ครั้งนะคะ อันนี้เท่ากับ 1V แล้วนะคะ ถักทุกๆหลักนะคะ อันนี้เป็นการขยายก้นกระเป๋าไปเรื่อยๆนะคะ ถัก V ลาย F นะคะ ลาย F ถัก V ในทุกๆหลักให้ครบ 15 ชุดนะคะ แล้วกลับมาเจอกันได้เลยค่ะ ถัก F ในหลักเดียวกัน2ครั้งนะคะครบ15ชุดนะคะแล้วกลับมาเจอกันนะคะ ถัก V ในนี้นะคะครบ15ชุดแล้วก็ปิดแถวได้เลยค่ะปิดจบแถวเลยนะคะเป็นการเลื่อนห่วงแบบนี้ค่ะแถวต่อไปก็เป็นการขยายก้นกระเป๋าออกไปอีกนะคะ โดยการนะคะ หลักแรกนะคะมินจะขึ้นโซ่2ทุกครั้งโดยไม่นับเป็นหลักนะคะหลักแรกจะใส่แค่หนึ่งหลักค่ะหลักต่อไปจะใส่ V ค่ะ เป็นนะคะ1 1F หลักต่อไปเป็น V นะคะสับสลับ ถักสลับกันให้ครบ15ชุดเลยค่ะ หลักต่อไป F 1หลักนะคะ หลักต่อไปถัก V ค่ะ V คือลงในหลักเดียวกัน F 2หลักแบบนี้ค่ะ เป็นการขยายแถวไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวมินจะเอากระเป๋าใบนี้มาอธิบายให้ฟังนะคะอันนี้นะคะแถวแรกจะเป็น 15F ในวงกลมนะคะหลักต่อไปจะเป็น V นะคะทั้งหมด15ชุดหลักต่อไปก็จะเป็น 1F แล้วก็ V นะคะครบ15ชุดหลักต่อไป 2F แล้วก็ V 15ชุดนะคะหลักต่อไป 3F แล้วก็ V 15ชุดหลักต่อไป 4F นะคะแล้วก็ V 15ชุดหลักต่อไป 5F แล้วก็ V นะคะทั้งหมด15ชุดนะคะถักขยายแถวไปแบบนี้นะคะจนได้2 4 6 7แถวครบ7แถวหยุดที่ 5FV นะคะแล้วเรามาถักช่วงนี้กันนะคะทุกคนไปถักขยายแถวให้ครบแล้วกลับมาเจอกันได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถักขยายแถวนะคะเป็นแถวสุดท้ายแล้วนะคะต่อไปนะคะจะเป็นการถักขึ้นกระเป๋ากันแล้วนะคะทุกคน อันนี้คือการขยายแถวออกมานะคะ1 2 3 4 5 6 7ได้7แถวแบบนี้แล้วนะ ต่อไปนะคะขึ้นตัวกระเป๋ากันค่ะขึ้นตัวกระเป๋านะคะก็ง่ายๆมากเลยค่ะถักโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5เว้น1หลักนะคะแล้วก็ลงหลักถัดไปค่ะ หลักถัดไปใช้เป็นลอดห่วงนะคะแบบนี้ค่ะ แล้วก็1 2 3 4 5เว้น1หลักลงหลักถัดไปค่ะทำแบบนี้สลับสลับกันไปจนวนครบ1รอบเลยนะคะ1 2 3 4 5เว้น1หลัก ลงหลักถัดไปลอดห่วงค่ะ ทำแบบนี้นะคะให้ครบทุกหลักเลยค่ะ โซ่5แล้วเว้น1ลงหลักถัดไปนะคะจนครบ1รอบแล้วกลับมาเจอกันได้เลยนะคะ
หลังจากที่ถักมาครบนะคะใกล้จะหลักสุดท้ายแล้วนะคะ จะเว้นหลักนี้แล้วลงหลักนี้ใช่ไหมคะหลักสุดท้ายนะคะจะไม่ได้ถักเหมือนหลักแรกนะคะจะถักโซ่3ค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้งค่ะ แล้วลงไปในหลักนี้นะคะหลักสุดท้ายค่ะเว้น1หลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ แล้วค่อยปลดทีละ2แบบนี้ค่ะ ก็จะได้หลักสุดท้ายตรงนี้มาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะเหมือนเดิมค่ะที่ไม่เหมือนเดิมก็คือจะเป็นหลักสุดท้ายในช่วงนี้เฉยๆนะคะที่เหลือจะถักเหมือนเดิมเลยค่ะโดยการถักโซ่5นะคะ ขึ้นต้นแถวใหม่แล้วนะคะโซ่5ค่ะ3 4 5ลงในหลักแรกนะคะที่เราขึ้นต้นไว้นะคะลงตรงนี้เลยค่ะ ลงแบบนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนห่วงค่ะ เลื่อนห่วงแบบนี้นะคะได้แบบนี้มาค่ะ ต่อไปก็โซ่5ค่ะทำแบบนี้หลักต่อหลักเหมือนเดิมเลยค่ะ4 5ลงหลักถัดไปค่ะหลักลงแบบนี้นะคะในทุกๆหลักเลยค่ะ1 2 3 4 5แล้วก็ลงหลักนี้ค่ะ ทำเหมือนกันทุกๆหลักเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้วนไปนะคะจนกว่าทุกคนจะได้ความสูงของกระเป๋าที่ตัวเองต้องการได้เลยค่ะ ทุกคนถักไปวนแบบนี้ในแถวที่2แล้วกลับมาเจอกันในตอนขึ้นต้นแถวใหม่แถวที่3แล้วมินจะทำให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะ ตอนนี้นะคะก็ถักมาจนถึงแถวที่2หลักสุดท้ายแล้วนะคะหลักสุดท้ายก็จะทำเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน อันนี้นะคะ ถ้าใครกลัวหลงอย่าลืมใส่ marker ตรงนี้ไว้นะคะ อันนี้หลักสุดท้ายแล้วนะคะมินจะลงที่หลักนี้นะ ลอดห่วงแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะทำเหมือนเดิมเลยค่ะก่อนจบแถวนะคะ ถักโซ่3ค่ะ เกี่ยวขึ้นมา2ครั้งแบบนี้นะคะ ลงไปในหลักนี้ค่ะ อันนี้ที่เราขึ้นไว้เมื่อหลักแถวที่แล้วใช่ไหมคะถ้าใส่ marker ไว้ทุกคนจะไม่หลงค่ะ มินลงไปในหลักนี้นะตรงช่องนี้นะคะตรงกลางระหว่างช่องนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ปลดทีละ2แบบนี้ค่ะ จะได้หลักนี้มาค่ะ อันนี้เป็นแถวที่2นะคะจบแล้วค่ะแถวที่3หรือว่าแถวต่อไปนะคะทำเหมือนเดิมได้เลยค่ะทุกคนอย่างที่มินแจ้งเลยค่ะถ้ากลัวหลงหลักนะคะเอา marker มาใส่ตรงนี้ไว้เสมอๆเลยค่ะแล้วเราก็เวลาจบแถวก็จะจบแบบนี้ขึ้นแบบนี้ทุกๆแถวนะคะถักไปจนกว่าจะได้ความสูงของกระเป๋าใบนี้นะคะตามที่ตัวเองต้องการเลยค่ะใบนี้ที่มินกำลังถักให้อยู่ในคลิปนะคะมินจะทำแบบไม่ ความสูงของกระเป๋าไม่สูงมากนะคะใบนี้จะมีความสูงค่อนข้างสูงแล้วแต่ทุกคนเลยว่าชอบกระเป๋าที่มีความสูงมากหรือว่าความสูงแค่พอดีปานกลางนะคะถักจนกว่าจะได้ความสูงที่ต้องการนะคะแล้วกลับมาเจอกันในช่วงสายได้เลยค่ะ สำหรับตัวกระเป๋าใบนี้นะคะ มินถักช่องตรงนี้นะคะ นับแบบเฉียงแบบนี้นะคะทุกคนในกระเป๋าใบนี้ค่ะ มินถักขึ้นไปทั้งหมด 28 แถว แต่ใบที่มินจะถักให้ดูมินจะถักแค่ 21 แถว เพราะว่ามินไม่อยากให้มันยาวมากนะคะ ซึ่งความยาวกระเป๋าของแต่ละคนนะคะ แล้วแต่ชอบได้เลยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ มินก็ถักตัวกระเป๋า ครบ 21 แถวแล้วนะคะทุกคน ถ้าทุกคนถักแล้วมันบานออกแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นเรื่องปกติค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหุบกันในตอนที่ช่วงถักขอบสายนะคะ และขอบสายใบนี้นะคะ มินลงนะคะ ช่องละ2หลักนะ ช่องเนี้ย2 2 2เนาะ แต่กระเป๋าใบนี้มินจะลงช่องละ3ค่ะ ให้ปากกระเป๋ากว้างมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวในช่วงที่เราถักขอบอะค่ะ มันจะหุบแบบนี้ค่ะ มันจะเหลือเท่านี้ค่ะ มินจะไม่ได้อยาก ใบนี้ มินจะไม่ได้อยากได้กระเป๋าที่มีความสูงมากเกินไปค่ะ เพราะเวลาเราใส่ของไปปุ๊บลายตาข่ายอะค่ะ มันจะยืดได้แบบนี้ค่ะ มันจะยืดได้แบบนี้ และใบนี้มินไม่อยากให้มันสูงมาก ความสูงตามกำหนดกันเองได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ หลังจากเราได้ความสูงของกระเป๋าที่เราพอใจแล้ว เรามานับช่องตรงนี้กันค่ะ ว่าช่องตรงนี้มีทั้งหมดกี่ช่องนะ แล้วมินก็นับหลักไว้แล้วนะคะ ว่าตรงนี้มีทั้งหมดนะคะ 54 ช่อง ไม่ใช่ค่ะ มีทั้งหมด 52 ช่องนะคะ มินจะเอา 52 หาร 4 ค่ะ เพราะว่าสายเราจะมี 4 จุดเนาะ 52 หาร 4 ได้ 13 มินก็จะนับเลยค่ะ มินนับเลยนะ เอาตั้งแต่จุดเริ่มต้นแล้วนะคะ 1 จุดเริ่มต้น อันนี้ก่อนก็ได้ค่ะ 2 4 6 8 10 12 13มันจะห่างกันอยู่ 13 หลักนะคะ ก็ marker ไว้เลยค่ะ ก็นับไปอีกค่ะ อีก 13 อันนี้เป็นการแบ่งช่องเพื่อที่จะมาถักสายนะคะทุกคน 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ก็ใส่ marker ไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 เอ้า สักครู่นะ marker หลุด โอเค มินก็มานับช่องนี้ว่ามันพอดี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 โอเค ห่างกันลงตัวได้ 13 นะคะ อันนี้จะเป็นการถักสายแล้วนะคะทุกคน ต่อไปนะคะ วิธีการถักขอบนะคะ มันจะเป็นการหุบเข้าหากันแล้วนะคะทุกคนในขั้นตอนนี้นะคะมินจะลง x นะคะช่องละ3หลักค่ะ อันนี้เป็นจุดแรกนะคะ ก็จะโซ่1นะคะแล้วก็ถัก x ลงไปในห่วงนี้1ถัก x ลงไปในนี้อีก1เป็น2นะคะ ต่อไปข้ามไปหลักถัดไปค่ะก็ถัก x ลงไปเลยค่ะ3หลักค่ะ แบบนี้นะคะ ใบนี้มินลงแค่2นะปากมันจะแบบหุบเข้าส่วนใบนี้มินจะให้ปากกระเป๋ามีความกว้างมากกว่าเดิมมินก็เลยลง3นะคะ ก็ลงแบบนี้นะคะทุกๆช่องนะคะลง x ทุกๆช่อง3หลักนะคะช่องละ3หลักแบบนี้เลยค่ะ1 2 3หลักต่อไปข้ามไปอีก ช่องหนึ่งได้เลย1 2 3ข้ามช่องถัดไป ลง x 3หลักนะคะ1 2 3กระเป๋าของเรามันก็จะหุบแล้วค่ะเห็นไหมคะมันจะหุบขึ้นมาแบบนี้แล้วค่ะทุกคน1 2 3ถักไปจนถึงจุดที่เรา marker ฝั่งนี้ไว้เลยค่ะแล้วกลับมาเจอกันได้เลยค่ะ ทุกคนมินถักขอบออกมานะคะช่องละ3หลักแล้วนะคะมินรู้สึกว่าปากกระเป๋ามันบานเกินไปนะมินจะเปลี่ยนไปรื้อนะคะไปเป็นช่องละ2หลัก 2x เหมือนเดิมนะทุกคน ใช่ไหมคะเนี่ยมันดูบานเกินไปนะคะเดี๋ยวมินขอแก้ไปเป็นช่องละ2หลักเหมือนเดิมนะมันยังบานอยู่ค่ะ ตอนนี้นะคะมินก็เปลี่ยนมานะคะตอนแรกขึ้นต้นที่มินบอกว่าให้เก็บขอบนะคะลง x ลงไปช่องละ3ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นช่องละ2แล้วนะคะ marker ก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะคะทุกคนต่อไปนะคะแถวต่อไปจะเป็นการถักสายค่ะ สังเกตนะคะว่าตัวกระเป๋ามินจะดูสั้นนะคะเพราะว่ามินอยากให้ออกมาสั้นค่ะ ถ้าใครชอบยาวอย่าลืมถักยาวๆนะคะ ตอนนี้นะคะมินก็จะปิดจบแถวแล้วนะ หลักนี้มินก็ลงไว้2นะคะเท่ากันหมดนะ ลงเท่ากันหมดอย่างละ2นะคะ เอาใหม่นะ ต่อไปมินก็ปิดจบแถวนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ขึ้นอีกแถวหนึ่งค่ะโซ่1นะคะแล้วลงหลักต่อหลักแบบนี้ได้เลยค่ะ1 2 3 ถัก หลักต่อหลักมาจนถึง marker ในช่องนี้เลยนะคะ ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ใส่ marker ตรงนี้ไว้นะทุกคน ถักมาจนถึงฝั่งนี้ได้เลยนะคะ ถัก X หลักต่อหลักไปนะคะจนถึง marker ฝั่งที่แล้วเลยค่ะ marker หรือว่าเข็มกลัด mark จุดนะคะ จะแถวนี้จะเป็นการถักสายแล้วนะคะทุกคน สายกระเป๋าใบนี้มินไม่ได้ถักสายให้หนามากถ้าใครชอบหนาๆถัก วนรอบหลายรอบได้เลย แต่ใบนี้มินถักสายวนรอบอีกแค่รอบเดียวค่ะ สายกระเป๋านะคะ ถักหลักต่อหลักไปแบบนี้เลยค่ะถัก X หลักต่อหลักไปแบบนี้ได้เลยค่ะ ถักมาจนถึง marker อีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะคะ ใครชอบสายหนาก็ถักกี่รอบก็ได้ตามที่ชอบนะคะ มินถักมาจนถึงฝั่งนี้นะ marker จะอยู่ในจุดนี้ใช่ไหมคะหลังจากนั้นมินขึ้นโซ่เลยค่ะ หลังจากนั้นมินจะขึ้นโซ่เลยนะ หลักสุดท้ายแล้วขึ้นโซ่เลยนะคะเพราะ marker อยู่ตรงนี้นะคะขึ้นโซ่มินจะขึ้นโซ่ร้อยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ไปขึ้นโซ่ร้อยตามมินหรือว่าจะขึ้นโซ่เท่าไหร่แล้วแต่ความชอบความยาวของสายที่ทุกคนชอบเลยค่ะ โอเคค่ะช่วงสายนะคะมินถักครบ100โซ่นะคะก็กลับมาบรรจบใน marker ช่องนี้เลยค่ะ ถักบรรจบกันได้เลยค่ะ จากฝั่งนี้มาฝั่งนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ก็เป็นลาย X เหมือนเดิมค่ะ ลาย X ธรรมดาเลยค่ะ ลงในช่องนี้นะคะตรงมุมตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ถัก X หลักต่อหลักเหมือนเดิมเลยค่ะ ถัก X ไปหลักต่อหลักเหมือนเดิมเลยค่ะแล้วไปถักสายอีกฝั่งหนึ่งให้เหมือนฝั่งนี้ล่ะคะ ถัก X หลักต่อหลักหลักต่อหลักจนมาถึง marker ที่เรานับไว้เราก็หยุดที่ตรงนี้นะคะมุมตรงเส้นนี้นะคะแล้วก็ถักโซ่100มาจบที่ marker ฝั่งนี้เท่ากับเป็นอันจบแถวสาย1แถวนะคะแล้วกลับมาเจอกันนะคะถักมาจนถึงฝั่งนี้นะคะแล้วกลับมาเจอกันได้เลยค่ะ อันนี้มินก็ถักสายนะคะมาได้100โซ่แล้วจะมาจบอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ มินก็จบที่ฝั่งตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะที่เราขึ้นต้น X ไว้แถวที่แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นการจบแถวค่ะทุกคน จบแถวแบบนี้เลยค่ะ เลื่อนห่วงนะคะเท่ากับเราได้สายสองฝั่งแบบนี้แล้วค่ะ นี่นะคะเราได้สายสองฝั่งมาแบบนี้แล้วนะมินจะถักกลับไปนะคะวนรอบอีกหนึ่งรอบนะคะเป็นการทำความหนาให้สายนะคะถ้าใครชอบหนากว่านี้กว่าหนึ่งรอบกว่าถัก 2-3 รอบได้เลยแล้วแต่ชอบได้เลยนะคะแต่มินจะถักไปอีกรอบหนึ่งโดยการนะคะถักเลื่อนห่วงทั้งหมดเลยค่ะจะไม่ได้ถักลาย X แบบแถวนี้แล้วนะคะแต่จะเป็นการถักเลื่อนห่วงนะคะแบบนี้ค่ะ ถักเลื่อนห่วงนะคะแบบนี้ค่ะทุกๆหลักเลยค่ะจนไปถึงช่วงสายนะคะทุกคน พอจนถึงช่วงสายอ่ะมินจะถักเป็นลาย X ธรรมดาค่ะจะไม่ได้เลื่อนห่วงนะคะ แต่ตรงนี้มินจะทำเลื่อนห่วงเพราะว่ามินไม่อยากให้ตรงนี้มันดูหนาเกินไปแล้วมันจะไม่กลมกลืนกับพวกงานโซ่ที่เป็นตัวกระเป๋าค่ะซึ่งสายตรงนี้ค่ะทุกคนสามารถออกแบบตามชอบได้นะคะพวกงานขอบอะค่ะทุกคนจะไปถักสายในแบบอื่นๆก็ได้นะคะหรือจะถักตามมินก็ได้ค่ะ เอาตามชอบได้เลยค่ะตรงนี้มินก็จะเป็นการเลื่อนห่วงทุกๆหลักนะคะยกเว้นช่วงสายค่ะ ช่วงสายมินจะลงเป็น X หลักต่อหลักเหมือนเดิมค่ะจะไม่ได้เป็นเลื่อนห่วงแบบนี้ค่ะแต่ในช่วงตัวกระเป๋ามินจะทำเป็นเลื่อนห่วงอย่างที่มินแจ้งค่ะมินไม่อยากให้ตรงนี้มันดูหนาเกินค่ะถ้าใครชอบหนาทำหนาตามชอบได้ค่ะ นี่ค่ะมินเลื่อนห่วงมาจนถึงสายแล้วนะคะ สายตรงนี้มินถัก X ค่ะ ไม่ได้เลื่อนห่วงนะคะช่วงสายอยากให้มีความหนาก็เลยถัก X ค่ะมันจะไม่ได้เลื่อนห่วงนะคะถัก X หลักต่อหลักในช่วงสายแบบนี้ได้เลยค่ะ ถ้าชอบก็ถักตามมินได้นะถ้าไม่ชอบดัดแปลงได้ค่ะทุกคน งานโครเชต์ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะเราสามารถดูผลงานของคนอื่นแล้วมาดัดแปลงเป็นในฉบับของตัวเองได้ค่ะ ถ้ายังไม่เก่งมากทำตามกันก่อนก็ได้นะคะ นี่ค่ะสายมันก็จะมีความหนาขึ้นมา1แถวส่วนตรงนี้ก็เป็นเลื่อนห่วงนะคะก็ถัก X หลักต่อหลักในช่วงสายได้เลยค่ะส่วนตัวกระเป๋าก็เหมือนเดิมเลื่อนห่วงเลื่อนห่วงแล้วมาถึงอีกฝั่งหนึ่งก็สาย X หลักต่อหลักแล้วตรงนี้ก็เลื่อนห่วงแล้วกลับมาเจอกันในช่วงปิดจบแถวแล้วเก็บปลายไหมกันได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถักช่วงสายแถวสุดท้ายนะคะมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมินก็จะตัดออกเลยแล้วก็เก็บปลายไหมเลยนะคะทุกคนอย่างที่มินบอกเลยค่ะถ้าใครชอบให้สายยาวกว่านี้ให้ขอบกระเป๋าหนากว่านี้นะคะเพิ่มแถวได้เลย ส่วนมินชอบแค่นี้ค่ะมินก็จะเอาเข็มมาเก็บปลายไหมเลยนะคะ นี่นะคะมินก็ดึงไหมออกมาเลยค่ะ นี่ค่ะแล้วก็เอาเข็มมาเก็บปลายไหมได้เลยค่ะวิธีการเก็บปลายไหมมาดูกันเลยค่ะ มินจะเข้าไปในจะข้ามหนึ่งหลักแล้วเข้าไปในอีกหลักถัดไปนะคะ แล้วก็ลงไปในช่วงนี้ค่ะ ลงไปในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ถัก เอาเข็มออกมาฝั่งนี้ค่ะแล้วก็สอดเข้าไปในนี้ใหม่ค่ะ แล้วก็เก็บปลายไหมนะคะ หรือว่าจะเอาหลายๆรอบหนาๆหน่อยก็ได้ค่ะถ้ากลัวคิดว่ามันจะหลุดนะคะ ก็สอดเก็บไปเก็บมาค่ะแล้วแต่สะดวกได้เลยนะคะ วันนี้มันก็สอดเข้าไปใหม่ แบบนี้ค่ะ มันก็จะดูหนาขึ้นนะคะ ก็สอดกลับไปอีก ค่ะ ส่วนใหญ่มินจะเหลือปลายไหมไว้เยอะค่ะแล้วมินจะเป็นคนเก็บปลายไหมที่ยาวมากเพราะว่าถ้าปลายไหมโผล่ออกมาปุ๊บมินตัดทิ้งได้เลยไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่ามันจะเหลือสั้นเกินไปนะคะ ทุกคนก็เก็บตามสะดวกได้เลยค่ะ ถ้าคิดว่าวิธีของมินมันเลิศทุกคนทำตามได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็เอาเข็มกลัดมาร์กจุดออกได้เลยกระเป๋าใบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ฝากร้านของมินไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ ถ้าชอบผลงานร้านมินนะคะสั่งซื้ออุปกรณ์การถัก support กันได้เลยแล้วมินจะพยายามทำคลิปมาให้ทุกคนดูบ่อยๆนะคะอยากให้ทำคลิปกระเป๋าใบไหนถ้าเกิดเป็นคลิปที่ไม่ซ้ำคนอื่นที่มินเคยเห็นมาก่อนอ่ะมินจะไม่ทำนะคะเพราะไม่อยากทำคลิปซ้ำใครเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นคลิปที่แบบยังไม่เคยมีใครทำมาก่อนมินก็จะทำมาให้ดูค่ะกระเป๋ามินใบนี้นะคะก็จะไม่ได้มีความสูงมากอย่างที่มินแจ้งนะคะส่วนสายกระเป๋าก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ ส่วนใบสีม่วงฟ้าที่ทุกคนเห็นในไลฟ์สดจะมีความสูงถ้าใครชอบความสูงของกระเป๋าเท่านี้ก็ถัก28แถวได้เลยใบนี้มินถักแค่21แถวค่ะทุกคนทำไมมินถึงชอบให้มันสั้นแบบนี้เพราะว่าเวลาเอาของใส่เข้าไปแล้วของมีน้ำหนักอะค่ะกระเป๋าลายตาข่ายอะค่ะเขาจะยืดได้อีกทุกคนเดี๋ยวมินลองทำมือความยืดสูงสุดเลยนะ มันจะยืดได้แบบนี้เลย มันจะยืดได้อีกค่ะมินก็เลยเอาสั้นไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวมินไปถ่ายพรีวิวนะคะกระเป๋าใบเต็มๆนะคะมาให้ดูค่ะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะฝากเป็นกำลังใจคลิปสอนถักของช่องมินด้วยนะถ้าเกิดมีคนดูเยอะมินก็จะขยันลงคลิปเรื่อยๆเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะอันนี้เป็นของเหลือนะคะใช้คัตเติ้ล4พายม้วน200กรัมถักได้ใบนี้1ใบและมีเหลือเท่านี้ถ้าใครจะถักใบใหญ่กว่านี้ก็พอค่ะใน1ม้วนนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะเข็มที่ใช้ถัก 5/0 นะเทียบเท่า3มิลค่ะบ๊ายบายค่ะ